นี่แน่นี่แน่ต้องต้องต้องโดนละไอเนี่ยเนี่ยมันต้องโดนละนี่นี่นี่เนี่ยโอ้โห โอ้นัวจัดนัวจัด สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะเข้าสู่เกม Dead Cells ในส่วนของซีรีส์ หนึ่ง บี ซี ใน part ที่ สาม กันแล้วนะครับผมไปกันเลยฮะไม่รอช้าครับผมไปขึ้นลิฟต์ไป มาโอ้โหเพียบเลยฮะข้างบนเนี่ย มา นี่แน่นี่แน่อุ้ยเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะมันเยอะเกินมันเยอะเกินมันเยอะเกินอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบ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 โอ้โหโดนยังโดนยังโดนยังโดนอยู่วะเนี่ยฮะยังโดนอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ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 มาดิมาดิครับ นี่แน่อุ้ยโอ้โหโดนโดนโดน ผมโดนโอ้โหเจ็บจัดเจ็บจัดมาดิ มาดิครับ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 ติดติดพิษไปติดพิษไปนะน้องเออนั่นแหละสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ฮะหลบได้อยู่ตัวนี้มาดิมาดิไอ้นี่ดิจัดการไอ้นี่ดิ เดี๋ยวนะโอ้โหโดนโดนโอ้โห เจ็บเกินเจ็บเกิน โอ้เกินคำบรรยายนะตัวนี้ นี่แน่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 โดนไปติดพิษไปนะน้องนะนี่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  โดนแทะตายไปนี่แน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมต้องทำการฮิวก่อนนะฮะ นี่แน่เอานี่ไปกินแล้วกัน จัดการมันดิเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลูกพ่อเยี่ยมมากเยี่ยมมากตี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 ติดพิษไปติดพิษไปขวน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 โอ้โหชิวๆเลยฮะ โอ้โหอาวุธดีนะครับอาวุธดีมีชัยกว่าครึ่งนะท่านผู้ชมมามาดิเออโดนยิงไปโดนยิงไปโอ้โหไม่ได้กินเราแหละบอกเลยนี่แน่สะท้อนกลับไปนะน้องนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ขวนขวนเดี๋ยวเดี๋ยวอืมแมรี่ไปโอ้โหอาวุธใหม่ไว้ก่อนนะผมผมว่ากรงเล็บนี่ดีอยู่แล้วแหละอีกอย่างนะผมท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะแบบมีแบบว่าความแบบเป็นกรอบทองอะไรเงี้ยหมาผมไปขึ้นไปกันต่อครับผม เจออัปเกรดท่านผู้ชมอัพเป็นนี่เลยครับผม survival ไปนี่แน่เอาไปกินโอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ข้างบนก็มีข้างบนก็มาเนี่ยนี่นี่นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะจัดเยอะจัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีละตัวนี้ได้ได้ปะได้ปะมามานี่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 มาแตกรัวรัวนะจ๊ะมาดิครับมาดิครับไอ้ตัวนี้ต้องจัดการนะนี่แน่ต้องฝึกจัดการมันก่อนกูเดี๋ยวจะโดนจะโดน เดี๋ยวลงมาก่อนลงลงขวนไป ปี หวาไปครับผมอ่ามีประเด็นชัวร์นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบโดนเกือบโดนเดี๋ยว เกือบโดนเกือบโดนเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้โหผมโดนในตัวข้างล่างนี่หว่าท่านผู้ชมนี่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 เดี๋ยวโดนซะโดนซะ นี่แน่นี่แน่อุ้ยเดี๋ยว ผมแบบว่าแพรรี่ไม่ทันนะท่านผู้ชมนะ ไม่เป็นไรเอาไอ้ตัวนี้ก็ได้วะก็ได้วะเออเดี๋ยว แพรรี่ไปจัดจัดจัดการมันหน่อยไอ้ตัวที่มันชอบวับเนี่ยฮะโดนซะนี่แน่อุ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะโอ้โหผมตกผมตกนี่แน่แพรรี่จัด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 การมาหน่อยจัดการมาหน่อยเออนั่นแหละแค่นั้นแหละ สวัสดีครับครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่โดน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 เดี๋ยวนะโอ้โหโดนยังจะโดนอยู่อีกเหรอวะเนี่ยฮะเฮ้ยอัปเกรดอัปเกรด หมาผมอัพสีม่วงต่อครับตัวนี้ ให้เลือดเราได้แบบว่ามีแบบจำนวนที่เยอะเข้าไว้นะท่านผู้ชมนะเพื่อแบบความที่แบบเราจะได้เล่นได้แบบสบายมากขึ้นนะเอออะไรมาที่แบบที่แบบนี้ <laughs> เออที่แบบที่แบบอะไรกันอัพต่อครับตอนนี้อัพสีแดงไปครับผมเพิ่มประสิทธิภาพของกรงเล็บของเรานะครับผมเข้าได้ปะไม่ได้ครับผมต้องแบบว่ามีสามบอสเซลนะถึงจะเข้าได้มา นี่แน่เอาไปกินเอาไปกินโดนโดนดิโดนดิโอ้โหไม่โดนมาไม่โดนมา นี่แน่เอาไปกินนะน้องนะมาดิพ่นมาอีกดิพ่นพ่นมาเอาไปกินอีกนะน้องนะนี่แน่นี่แน่ โดนหมดโดนหมดนี่แน่โอ้โดนโอ้โหผมหนีไม่ได้อ่ะนี่แน่นี่แน่ต้องต้องต้องโดนละไอเนี่ยเนี่ยมันต้องโดนละนี่นี่นี่เนี่ยโอ้โห โอ้นัวจัดนัวจัด อะไรกันนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องต้องจัดการไอ้นี่ก่อนนี่นี่นี่ตัวป่วนตัวดีเลยตัวเนี้ย เออมันตัวดีจริงๆนะท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนจะโดนลูกตุ้งไปไปรีบไปรีบไป มาดิครับมาดิครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องแปลงร่างแปลงร่างฮึบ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 แอบโดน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  โอ้โหโดนซะโดนซะเออให้มันได้อย่างงี้สิอ้าวนี่ไปกินแล้วกัน นี่แน่ parry ไป parry ไปโล่ใหม่ท่านผู้ชมเยี่ยมไปเลยดาบอันนี้ด้วยช่างมันก่อนนะผมต้องการโล่ตัวนี้อ่าหยิบมาเลยครับผมเยี่ยมไปเลยโอเคต้องทำการฮิวก่อนนะตอนนี้เลือดเราอยู่เหลือแค่ สองพัน กว่าๆเองนะเมื่อกี้ ไปครับผมลงไปข้างล่างนะข้างบนนี้เราฟาร์มหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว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 ข้างบนมีอัปเกรดว่ะอัพเป็นส่วนของสีแดงไปอุ้ยเลือดสูงสุดเราหนึ่งหมื่นแล้วนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมยอดกระเทียมดองไปเลย <laughs> ไปต่อตรงนี้มีประเด็นรู้แล้วแหละมองก็รู้แล้วแหละว่ามีว่ามีประเด็นอ่ะโอ้โหโดนโดนยังจะโดนยังจะโดนโอ้โหถอยหน่อยก่อนจัดการไอ้นี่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 ก่อนอ่าสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ มาดิครับเดี๋ยวจัดการบนก่อนจัดการตัวบนก่อนฮะท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวจัดการจัดการนี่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 ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างไงต่อนี่แน่โดนโดนดิโดนดิมาดิครับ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 แอบโดนข่วนไปเกาหลังมานะน้องนะมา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  มานี่ก่อนนี่แน่โดนโดนดิโดนดิ นี่แน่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 โดนซะโดนซะตันยาวๆนะน้องนะมาดิมาดิเออเดี๋ยวมันกระโดดมันกระโดดนี่แน่เอาตัวเองไปกินนะเอาของตัวเองไปกินนะน้องนะ <laughs> ไปครับผมอัปเกรดกันไปตรงนี้ผมจะอัพเป็นในส่วนของอ่าสีม่วงนะฮะอ่าเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเข้าได้นะ อุ้ยเข้าไปแล้วท่านผู้ชม ข้างในมีอะไรเอ่ยมีอะไรเอ่ยข้างในนี้โอเคขึ้นไปข้างบนต่อครับผม เฮ้ยร้านค้าว่ะซื้อ trap ดีกว่าท่านผู้ชมอ่าซื้อไปเอามาแทนนี่เลยครับผมอ่าเอามาแทนไป ก็น้ำยาผมจะใช้เวลาแบบว่าเราจะตายอะไรเงี้ยก็จะใช้แบบว่าป้องกันเราไว้ซะหน่อยนะฮะไม่ก็แบบใช้ตอนที่จะสู้กับบอสนะฮะไปขึ้นข้างบนกันต่อตอนนี้ มา นี่แน่โดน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 เดี๋ยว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 อืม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 โดนขึ้นบนต่อขึ้นบนขึ้นบนขวนขวนขวนต่อไปขวนต่อไปแล้วก็ขวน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 แล้วก็ลงมาข้างล่างขวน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 นี่แน่ตาย ไปกันต่อฮะไปกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตันไปตันไปเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนนี่แน่นี่แน่วางแถบไปวางแถบไปอ่ามาไม่ได้สินะน้องนะนี่แน่นี่แน่โอ้โหเดี๋ยวยังโดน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 โอ้โหเดี๋ยวยังจะโดนยังจะโดนอีกเหรอเนี่ย มาดิมาดินี่นี่แน่นี่แน่โดนโดนดิโดนดิ โอ้โหข้างบนเหมือนจะไปต่อได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยกล่องเปิดครับ นี่โอ้โหระเบิดระเบ้อว่ะไว้ก่อนไว้ก่อนเออไปกันต่อครับอุ้ยกุญแจท่านผู้ชมโอเคเราได้กุญแจทางไปต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะปึ๊บอ่าอุ้ยเดี๋ยวยังจะโดนยังจะโดนเดี๋ยววะเนี่ย ปึ๊บอ่าเดี๋ยวก่อนโดนนิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังทนไหวนะ โอ้โหเจ็บเหมือนกันจะว่าไปไปกันต่อครับผมในทางที่เราจะสามารถฟาร์มได้ผมจะฟาร์มให้แบบว่าเยอะที่สุดนะครับเท่าที่เราจะฟาร์มได้สีเขียวไปฮะ ไปขึ้นไปข้างบนกันเลยฮะ อ่าถึงชั้นแล้ว มา นี่แน่โดนตัวเองไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนั้นก็จะเล่นเหรอไอตัวเนี่ยมันจะเล่นเหรอนี่แน่นี่แน่กลมๆไอ้กลมดิกกลมดิกนี่แน่นี่แน่ตายซะไปกันต่อครับนี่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 แน่นี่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 แน่อุ้ยเดี๋ยวโดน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 เดี๋ยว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 ตายซะตายซะไปกันต่อครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนมีบอส elite ข้างบนมีบอส elite โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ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 จัดเยอะจัดเดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะ นี่แหละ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 เนี่ย นี่แน่นี่แหละโอ้ยเดี๋ยวจะโดนจะโดนโอ้โหอ๋อคือเราต้องห้ามไปโดนขอบใช่ไหมไม่งั้นเราจะตายได้ง่ายๆนะผู้ชมนะนี่แน่โดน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 ซะแค่นั้นแหละนะท่านผู้ชม โอ้โห ลด damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดีเลยครับผมอ่าเอามาเลยฮะตอนนี้ เยี่ยมไปเลยนี่เราเปิดไปได้เลยปะ เฮ้ยไปได้เลยนี่ว่าเดี๋ยวก่อนต้องฟาร์มก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเราจะไปที่ต้องฟาร์มก่อนนะครับเพื่อให้ตัวเรานั้นเกิดมากที่สุดนะเพื่อที่จะเกิดได้นี่แน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแอบถอยก่อนถอยก่อนตีมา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บนะน่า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 นี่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 แน่โดนข่วนไปอุ้ยอาวุธนี้ก็ใช้ได้นะผมว่าน่าจะ โอ พี อยู่แหละในระดับหนึ่งเลยนะเพราะมันเป็นระดับสีทองด้วยอะ ด้วยความที่มันเป็นระดับสีทองก็น่าจะดีอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่แหละอุ้ยโอ้โหโดนโดนผมโดนผมโดน โดนโดนโดนโอ้โหโดนไม่ว่าเล่นเลยผมอะ นี่แน่ นี่แน่อุ้ยโดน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 อ่าติดติดติดมาดิมาดิครับโดน parry ไปนะน้องนะอ่าตกตายไปตกตายไปตีแน่ตีแน่ขวนขวนนะไล่ขวนไล่ตบนะ เดี๋ยวอืมเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเดี๋ยวอืมจะโดนจะโดน นี่แน่โดนโดนดิโดนดินี่แน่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 โดนโดนถอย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 อ่าได้อยู่ยังรอดจาก damage นะฮะ ข้างบนต่อข้างบนต่อได้ข้างบนต่อได้มันจะมีไปต่อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ร้านค้านี่หว่าอันนี้ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะท่านผู้ชมมามามาดิครับมาดิครับอ่าโดนไปนะน้องนะ นี่แน่โดนโดนมันตีไม่พร้อมกันนะท่านผู้ชมนะ มันมันตีไม่พร้อมกันนะเออแหมตายซะ มามามานี่มานี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องใจเย็นๆนะท่านผู้ชม แหมอยู่ข้างบนแหละดีละลงมาข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนต่อฮะ นี่แน่โดน parry ไป parry ก็ขวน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 สวยงามเนี่ยแบบนี้นี่ตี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 ขึ้นข้างบนต่อ นี่แน่อุ้ยโดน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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งใจเย็นตั้งใจโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนจะโดนนี่แน่ parry ไปอุ้ยเซลล์ท่านผู้ชมยี่สิบเอ็ดเซลล์อ่า หอมหวานสิจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวนะจัดการไอ้ไอ้ไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนข้างบนเหมือนจะไปได้ต่อนะไปขึ้นไป ฮึบอ่าโอเคตรงนี้เหมือนจะหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ถึงคราที่เราจะต้องไปลุยกับบอสแล้วนะครับผมไอ้บอสตัวนี้มันจะแค่ไหนกันเชียวในระดับที่ยากขึ้นนะนะเออน่าจะแรงขึ้นเยอะเลยแหละนะฮะไปครับผมจะอัพเป็น Hunter Miller ไปนะฮะเอาไว้สำหรับการหลบหนีนะไม่รู้ว่าเราจะหลบหนีบอสได้หรือเปล่านะแต่ก็อัพไปก่อนนะตอนนี้อ่าอ่า modify ตรงนี้ต่อ modify โล่ไป นี่แน่ modify ไปเลยฮะแล้วก็นี่เลย trap ด้วย trap ด้วยเยี่ยมไปเลยหนีก็หวานเจี๊ยบครับผมอ่ามียาขวดใหญ่ให้ซะด้วยเออเป็นอะไรที่ดีตอนแรกผมคิดว่าเราน่าจะไม่ได้ยาขวดใหญ่นะน่าจะได้แบบขวดแตกๆเหมือนเดิมอ่ะเป็นอะไรที่ดีครับผมไปลุยกันเลยฮะมา ตอนแรกบอกว่าไงเองฮะจะกลับมาแก้แค้นใช่ไหมมาเลยครับ นี่แหละอุ้ยโดนโดนโดนโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวนะอืมเดี๋ยวนะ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 มาดิมาดิ นี่แหละอุ้ยนี่แหละเดี๋ยวนะ นี่แน่อุ้ยโอ้โห parry ได้อยู่ parry ได้อยู่นี่แน่โดนไปโดนไปโดนโดนโดนขวนไปขวนไปยังไงยังไงนี่แน่โดนไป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 เดี๋ยวโดนโดนไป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 นะน้องนะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่อุ้ยโดนผมยังโดนผมยังโดนยังโดนอยู่วะเนี่ย นี่แน่ มาดิมาดิมาดิครับ มาดิครับอืมยังโดนผมยังโดนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นก่อนพักพวก ใจเย็นก่อนพักพวกเออนั่นแหละสวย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 นี่แน่นี่แน่มาดิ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 ยังไงยังไงยังไง โอ้โหเดี๋ยวนะจัดจัดการขวนไปขวนไป นี่แน่โดนโดนนี่อืมกระโดดกระโดดจุ๊บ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 โดนโดนโดนไปโดนไปโอ้โหโดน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 รัวผมอะผมอะโดนรัวเลยตอนนี้นี่แน่ parry ไป parry ไปยังไงฮิวไปฮะโอ้โหฮิวไปฮิวไปยังไงยังไงนี่แน่ parry ไป parry ไปยังไงยังไงนี่แน่โดนไปโดนไปนี่แน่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  parry ไปมาดิครับมาดิครับ นี่แน่โอ้ยโดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนจะโดน นี่แน่โดนโดนโดนโอ้โหติดกับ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 ไปนะน้องนะนี่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีกโดนอีกอ้าวได้เวลาจบเกมแล้วสินะมาเอาจริงแล้วดิเราอะฮะ นี่แน่โอ้โหนัวนัวนัวอีกแล้วจานตานี้นัวอีกแล้วนัวอีกแล้วนี่แน่มาดิมาดิมาดิครับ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 นัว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 ใช่ไหมเราฮะนี่แน่โอ้ยหลบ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 ท่านผู้ชมหลบหลบก่อนหลบก่อนอืนี่แน่นี่แน่ ต้องต้องต้องหาทางหลบต้องหาทางหลบมาตอนนี้ นี่แน่โอ้โหหลบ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 ก่อนหลบก่อน นี่แน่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  อุ้ยหลบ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 อืมอืมจะโดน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 เอาให้ได้เลยว่ะผมว่าผมโอ้โหจะโดนจะโดนจะโดนท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหิวก่อนหิวก่อน อืมถอยถอยถอยอืมอืมโดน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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดนี่แน่โดนโดนโดนดิโดนดิโดนดิมาดิครับมาดิครับนี่แหละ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 ถอยก่อนถอยก่อนนี่แหละมาดิมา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 ดิครับมาดิครับมาดิครับมาดิครับยังไงยังไงเราเฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละเออมันยังไม่จบแค่นี้หรอกยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยเออสู้มาสองรอบแล้วนะท่านผู้ชมโอ้โหยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย โอ้โหในสุดเราก็ผ่านมันไปจนได้ครับอุ้ยได้แบบว่าพิมพ์เขียวมาใหม่ด้วยนะฮะ อะไรเอ่ยเฮ้ยเหมือนจะเป็นความสามารถอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหของพวกนี้ไม่จำเป็นเนี่ยไปกันต่อครับผมเสียน้ำยาไปเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมจะว่าไปนะฮะ เฮ้ยอยากอัพอ่ะอัพอันนี้ได้ปะคุณภาพไปเลยครับท่านผู้ชมอัพไป อ่าเติมยาไปครับผมเต็มขวดไปก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็บอกเลยว่ามาสู้บอสกันแบบมันๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย